คุณกล้ายอมรับไหมคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณชอบหรือคุณไม่ชอบ คุณได้เป็นคนสร้างมันด้วยมือของคุณเอง คุณอาจจะไม่ยอมรับว่าฉันไปสร้างสิ่งเหล่านั้นเมื่อไหร่ ฉันไม่ได้ต้องการความยากจน ฉันไม่ได้ต้องการความขัดสน ฉันไม่ได้ต้องการความล้มเหลว ฉันต้องการสิ่งที่มันตรงข้ามกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันเป็นอยู่ในขณะนี้เลย แล้วจะบอกว่าฉันเป็นคนสร้างสิ่งเหล่านี้ได้ยังไง ถ้าใครก็ตามที่รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนหน้าตาชีวิตใหม่ อยากจะเปลี่ยนแปลงความจริงในอนาคต แบบที่ตรงข้ามโดยสิ้นเชิงกับชีวิตในปัจจุบัน เมื่อคุณต้องการจะเปลี่ยนแปลงอนาคต สิ่งแรกที่คุณควรจะต้องทำนั่นก็คือ กลับมายอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี้ยในชีวิตแบบที่คุณเห็นได้ด้วยตา มันล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากฝีมือของคุณเป็นคนสร้างมาทั้งสิ้น คุณสร้างจากอะไร คุณสร้างจากกระบวนการของความคิด คุณสร้างจากขั้นตอนของการพูด และคุณสร้างขั้นที่3จากการลงมือทำ เมื่อคุณคิด คุณพูดและคุณทำด้วยความรู้สึกเชื่อและรู้สึกแบบไหน มันจึงเป็นพลังงานที่รวมตัวกัน จนเกิดมาเป็นสสาร หรือเป็นผู้คน เป็นเหตุการณ์ หรือเป็นใดๆก็ตาม ในรูปแบบเดียวกันกับที่คุณได้สร้างกระบวนการของความคิดคำพูดและการกระทำที่คุณได้ทำไว้แล้วในอดีต ถ้าเราไม่ยอมรับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเจอในชีวิตเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนทำเลยนะ มันต้องเกิดจากการกระทำใดๆที่เราเคยทำมาแบบที่ไม่มีวันจะแก้ไขได้ มันต้องเกิดจากการที่เราตกเป็นเหยื่อ การที่เราถูกสถานการณ์ทำร้าย การที่เราถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนรอบข้างหรือใดๆก็ตาม ถ้าคุณยังคงมีความคิดแบบนี้ นั่นคือคุณกำลังโทษกับทุกๆอย่าง โดยที่คุณไม่ยอมรับว่าคุณได้เป็นคนสร้างมันขึ้นมา วิธีการที่คุณจะสามารถแก้ไขอนาคตจากนี้เป็นต้นไปได้ ขั้นแรกยอมรับก่อนค่ะ ยอมรับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากฉัน ฉันเป็นคนสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมา ทำไมวดีถึงได้บอกว่าคุณจะต้องยอมรับก่อนเป็นอันดับแรก เพราะถ้าเราเป็นคนทำถึงแม้ว่าเราจะทำสิ่งนั้นแล้วมันไม่โอเค เราสามารถทำมันขึ้นมาใหม่ได้ เปรียบเทียบเหมือนกับการที่เราก่อปราสาททราย ถ้าเราเป็นคนทำรู้สาเหตุแล้วว่าทำไมเราจึงทำปราสาททรายออกมาไม่สวยงาม ดังนั้นเมื่อเรารู้สึกว่าเราไม่พอใจกับปราสาททรายตรงเนี้ยเราสามารถจะล้มกระดานมัน และเราสามารถเริ่มต้นในการทำใหม่ได้ ด้วยการที่คุณยอมรับว่าทุกอย่างเป็นฝีมือของคุณ แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ไม่ไปโทษกับผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ หรือใดๆก็ตามภายนอก ยอมรับแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ความจริงที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณน่ะ มันล้วนแล้วแต่เป็นผลลัพธ์จากสิ่งที่คุณได้สร้างไว้ทำไว้แล้วในอดีต เมื่อคุณกลับมายอมรับและรับผิดชอบกับตัวเอง 100% ว่า ชีวิตที่ผ่านมาไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีฉันยอมรับว่านั่นคือฝีมือของฉันนี่คือวิธีเดียวเท่านั้นที่คุณจะล้มกระดานเก่าแล้วสร้างอนาคตใหม่ของคุณได้คุณต้องยอมรับเพื่อที่จะแก้ไขคุณต้องยอมรับเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะเมื่อเราได้รู้ว่าความจริงที่เราเจอในวันนี้มันล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากตัวเราเป็นคนสร้างในอดีตผ่านกระบวนการของความคิดคำพูดการกระทำความเชื่อใดๆก็ตามที่เราเชื่อสนิทใจบวกกับการสร้างในความคิดคำพูดและการกระทำมันจึงค่อยๆรวมตัวกันและกลายเป็นความจริงในชีวิตของคุณถ้าเราลองฉุกคิดว่าฉันมีพลังอำนาจขนาดนั้นเลยเหรอฉันอาจจะเคยสร้างอะไรไปแบบสเปะสปะไม่รู้ตัวมันจึงทำให้ความจริงในชีวิตที่เกิดขึ้นน่ะเป็นในรูปแบบที่ฉันไม่ต้องการในทางกลับกันถ้าเราใส่ความคิดสร้างสรรค์ไปว่าเฮ้ยในเมื่อฉันเคยสร้างสิ่งใดก็ตามแบบที่มันไม่ได้ตั้งใจสร้างแล้วมันสามารถเกิดขึ้นเป็นความจริงในโลกปัจจุบันได้นั่นแสดงว่าฉันสามารถจะลื้อกระดานเก่าฉันสามารถจะสร้างมันใหม่ได้คุณจะต้องยอมรับว่านั่นคือฝีมือคุณเพื่อที่คุณจะล้มกระดานเก่าและคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะสร้างมันขึ้นมาใหม่คุณเห็นหรือยังคะว่าการที่เราจะสร้างอนาคตของเราให้เป็นไปในแบบที่เราต้องการได้เราจะต้องเอาอำนาจของการสร้างชีวิตเราเข้ามาอยู่ในมือของเราก่อนถ้าเรายึดเอาอำนาจในการสร้างชีวิตของเราว่ามันเป็นฝีมือของเราแต่เพียงผู้เดียวได้เราก็เป็นผู้หนึ่งที่สามารถจะแก้ไขชีวิตจากนี้ของเราเป็นต้นไปได้คุณเห็นไหมคะว่าทำไมเราจะต้องดึงความรับผิดชอบว่าเป็นของเราแต่เพียงผู้เดียวเพราะถ้าเราไม่มีสิทธิ์ 100% ในสิ่งที่เราสร้างไปแล้วนั่นแปลว่าสิทธิในการเปลี่ยนแปลงอนาคตจากนี้ไปเราก็ไม่มีสิทธิ์เราจะต้องคิดและเราจะต้องมองจากจุดที่ว่าฉันเป็นผู้สร้างสิ่งใดๆก็ตามที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเท่านั้นมันจึงจะยอมรับและรับผิดชอบตัวเอง 100% ว่าชีวิตที่ผ่านมาฉันอาจจะสร้างใดๆแบบสเปะสปะแบบไม่รู้ตัวฉันก็มีโอกาสที่จะสร้างชีวิตใหม่ต่อจากนี้ไปก็ได้นี่นาถ้าฉันต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ใหม่ที่ดีกว่าเดิมทุกอย่างมันอยู่ในมือของฉันทุกอย่างมันอยู่ในความรับผิดชอบของฉันนี่นาเมื่อคุณเชื่อแบบนี้คุณจึงกล้าที่จะลงมือทำคุณจึงกล้าที่จะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนการกระทำและเปลี่ยนความเชื่อใหม่ว่าอนาคตจากนี้เป็นต้นไปถ้าฉันต้องการความสำเร็จทุกอย่างอยู่ในมือฉันฉันสามารถสร้างมันได้ด้วยตัวเองโดยที่ฉันไม่จำเป็นที่จะต้องไปรอใครมาอนุมัติว่าฉันอยากสำเร็จจะมีใครอนุญาตให้ฉันสำเร็จไหมหรือฉันอยากจะร่ำรวยมีใครเห็นด้วยไหมที่ฉันจะร่ำรวยเพราะคนมากมายไม่ยอมรับว่าชีวิตที่คุณเจอในตอนนี้มันล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือของเขาเหล่านั้นเป็นคนสร้างมาเองทั้งสิ้น แต่เขายังพร่ำบ่นกับโชคชะตา เขายังไปหาแพะรับบาป เขายังบ่นกับสถานการณ์ภายนอกทุกๆอย่าง ทุกครั้งที่เราบ่นออกไป นั่นแปลว่าเราไม่รับผิดชอบกับชีวิตของเราเอง เพราะเรากำลังหาใครสักคนหนึ่งที่เป็นแพะรับบาปว่าเป็นคนทำให้ชีวิตของฉันไม่สำเร็จหรือไม่ดีขึ้น เมื่อเรารับผิดชอบกับตัวของเรา 100% เท่านั้น เราจึงสามารถเปลี่ยนแปลงและกำหนดทิศทางและอนาคตที่เหลือต่อจากนี้เป็นต้นไปได้ เห็นไหมคะว่าขึ้นอยู่กับมุมมองเพียงนิดเดียว คนที่ไม่เชื่อว่าตัวเองเป็นผู้สร้างอนาคตได้ ก็จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้เช่นกัน ฝากข้อคิดดีๆไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตาม ถ้าใครคิดว่าดีและมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ออกไปสำหรับช่องทาง YouTube นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ